น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ กับครูลี่นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูเองก็นำความรู้นะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนเช่นเคย ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ แต่คุณครูได้นำกลับมาทบทวนใหม่ให้พวกเรานะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการแยกส่วนประกอบของประโยคสามัญนั่นเองค่ะ ซึ่งปกตินะคะ เรื่องประโยคนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ชนิด ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง ประโยคสามัญ สอง ประโยคความรวม และ สาม ก็คือประโยคความซ้อนนั่นเองค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ได้พาพวกเรานะคะ มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคสามัญนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกับครูอุ้มกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักระดับประถมทุกๆคนเออตอนนี้ต้อนรับนะลูกเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกลับมาพบกับครูอุ้มอีกครั้งหนึ่งก็ต้องนำภาษาไทยเนี่ยมาเสิร์ฟเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จะสอนเรื่องนี้ลูกเออเรื่องนี้หลายๆคนนะอ่านหัวข้อปุ๊บโอ้ยยากนะแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเออเรามาดูนะวันนี้จะสอนเรื่องประโยคสามัญลูกประโยคสามัญครูอุ้มเนี่ยมีตัวที่เป็นเหมือนวงเล็บเนี่ยไว้ด้านล่างด้วยว่าตามแนวทฤษฎีใหม่อืมเนาะถ้าหนูได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าหนูจะได้เรียนประโยคความเดียวประโยคความรวมประโยคความซ้อนซึ่งมันเป็นทฤษฎีเก่าแล้วแต่บางโรงเรียนยังสอนอยู่แต่วันนี้จะนำเสนอทฤษฎีใหม่ซึ่งทฤษฎีใหม่สำคัญยังไงหนูจะต้องนำไปใช้สอบลูกไม่ว่าหนูจะไปสอบสนามไหนนะไม่ว่าจะสอบโอเน็ตเออหรือว่าสอบเข้ามหนึ่งสอบเข้ามปลายเขาใช้ทฤษฎีใหม่หมดแล้วอ่าดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ๆโอเคไหมโอเคเนาะมาประโยคสามัญในวันนี้ตามกันไปติดๆนะลูกเพราะว่าถ้าเป็นในระดับประถมเนี่ยเนื้อหาอาจจะยากนิดนึงสำหรับเด็กประถมนะเออตามไปติดๆนะประโยคมันมีสองแบบอ่ามีสองแบบนะลูกก็คือมีแบบทฤษฎีเก่ากับแบบทฤษฎีใหม่ทฤษฎีเก่าไม่ได้หมายความว่าผิดแต่ทฤษฎีใหม่เป็นทฤษฎีที่อัปเดตแล้ว เข้าใจไหมอัปเดตแล้วอ่าดังนั้นบางโรงเรียนสอนอยู่ก็ไม่เป็นไรไปดูคลิปที่ครูอุ้มสอนทฤษฎีเก่าก็เอาไปใช้สอบในโรงเรียนได้แต่วันนี้สอนทฤษฎีใหม่เพื่อนำไปสอบในสนามสอบที่มันเป็นสากลได้สนามสอบนอกโรงเรียนได้โอเคไหมเราจะเรียนกันสามส่วนเลยประโยคสามัญประโยครวมแล้วก็ประโยคซ้อนวันนี้เริ่มต้นประโยคสามัญก่อนมาลุย ลุยแล้วนะเท้าความนิดหนึ่งถ้าใครได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับประโยคความเดียวมาแล้วประโยคสามัญจะง่ายประโยคความเดียวคืออะไรประโยคความเดียวก็จะมีประธานกริยากรรมถูกไหมประธานกริยากรรมโดยมีข้อแม้ว่าประธานต้องหนึ่งกริยาต้องหนึ่งกรรมจะมีหรือไม่มีก็ได้วงเล็บไว้ว่าถ้ามีเช่นพ่อดื่มชาพ่อเป็นประธานดื่มเป็นกริยาอันนี้คือความเดียวจบวิงเนาะเด็กชายวินัยเป็นคนดีเด็กชายวิชัยเนี่ยไม่ใช่วินัยนะเด็กชายวิชัยเป็นคนดีเด็กชายวิชัยเป็นประธานคำว่าเป็นเนี่ยเป็นกริยาส่วนคนดีไม่ใช่กรรมนะคนดีไม่ใช่กรรมคนดีเนี่ยเรียกว่าส่วนเติมเต็มอ่าส่วนเติมเต็มนะลูกส่วนเติมเต็มไม่ได้มีในเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะหรือภาษาอื่นเท่านั้นภาษาไทยก็มีส่วนเติมเต็มเหมือนกันอ่าถ้าลักษณะนี้จะเรียกว่าส่วนเติมเต็มอ่าอันนี้ก็สองประโยคนี้เป็นประโยคความเดียวลูกเป็นประโยคความเดียวอันนี้คือประโยคพื้นฐานที่เราเรียนกันมาแต่อ้อแต่ออด <laughs> อ่ะจะเข้าสู่ประโยคสามัญและประโยคสามัญมันเป็นยังไงมันพัฒนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมันยังคงใช้พื้นฐานของประโยคความเดียวอยู่นะก็คือประธานนั่นแหละกริยานั่นแหละและก็มีกรรมวงเล็บถ้ามีด้วยแต่ไอ้ส่วนประธานเนี่ยมันจะเรียกไปแล้วว่านามวลีนามวลีตามไปติดๆนะเด็กประถมนะนามวลีเนี่ยเป็นคำนามก็ได้ เป็นคำสรรพนามก็ได้สรรพนามมีอะไรบ้างอะเธอเขาเราท่านคุณฉันแกเธอ <laughs> เธอซ้ำเนาะเธอเขาเราท่านคุณฉันแกเองเออประมาณนี้คือคำสรรพนามเนาะส่วนคำนามก็แมวหมูหมากาไก่โรงพยาบาลอ่าพวกนี้ก็เป็นคำนามอ่าอันนี้เรียกว่านามวลีหมดเลยถือว่าเป็นภาคประธานอ่าถือว่าเป็นภาคประธานส่วนกริยาเขาก็ up level แล้ว up skill up skill เนาะกริยาก็เป็นกริยาวลีเออ <laughs> กริยาวลีเนาะกริยาวลีถือว่าเป็นภาคแสดงอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเด็กชายแก้วนั่งในห้องเรียนประเด็นสำคัญยังคงมีอะไรอยู่ลูกประโยคสามัญยังคงมีอะไรอยู่ยังคงมีประธานหนึ่งตัวอยู่และก็ยังคงมีกริยาหลักเนี่ยหนึ่งตัวอยู่เนี่ยก็คือประโยคสามัญคล้ายๆกับประโยคความเดียวนั่นแหละเด็กชายแก้วนั่งในห้องเรียนยังมีประธานหนึ่งแล้วก็มีกริยาหนึ่งป๊าบเลยเป็นประโยคสามัญโอเคปะแต่ที่มันพัฒนามานิดนึงมันจะเป็นอย่างเงี้ยใบไม้ขยับไปมาหนูดูลูกใบไม้ เป็นประธานแล้วหนึ่งเนาะขยับไปมามันมีทั้งขยับมีทั้งไปมีทั้งมาอะไรหลายคนก็อาจจะงงวิครูอุ้มมันมีกริยาทั้งสามตัวใช่แต่เขานับพวกนี้เนี่ยเป็นกริยาวลีลูกกริยาวลีเนี่ยจะเป็นกริยาตัวเดียวก็ได้หรือกริยาที่ซ้อนกันหลายๆตัวก็ได้เรียกว่ากริยาวลีอ่านับหมดเลยนับทั้งก้อนนี้เป็นก้อนเดียวก็คือขยับไปมานับเป็นก้อนเดียวนะลูกโอเคป่ะโอเคเนาะดังนั้นลักษณะนี้เรียกว่าประโยคสามัญอ่าโอเคคล้ายคลึงกับประโยคความเดียวไหมคล้ายคลึงอยู่เนาะอ่ะไปต่อประโยคสามัญน่ะมีอะไรอีกที่เราจะต้องดูนะอันนี้คือชนิดของประโยคสามัญประโยคสามัญเนี่ยมีสองชนิดแบ่งง่ายๆชนิดที่หนึ่งก็คือมีกริยาวลีเดียวอันนี้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนักเรียนทานข้าวนักเรียนเป็นประธานลูกนักเรียนเป็นประธานทานเป็นกริยาข้าวเป็นกรรมเห็นไหมมันมีกริยาวลีตัวเดียวอันนี้ เป็นประโยคสามัญแบบกริยาวลีเดียวแต่ถ้าชนิดที่สองประโยคสามัญแบบหลายกริยาวลีก็เหมือนใบไม้ขยับไปมามีทั้งขยับมีทั้งไปมีทั้งมาอันเนี้ยนักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนเป็น ประธานลูกและตั้งใจเรียนก็คือกริยาตัวที่หนึ่ง ตั้งใจอ่ะกริยาตัวที่สองเรียนแต่นับไอ้พวกนี้คือก้อนเดียวโอเคป่ะโอเคเนาะถือว่ามีกริยาวลีหลายตัวแต่นับมันเป็นก้อนเดียวมันเป็นกริยาหลักตัวเดียวโอเคนะนี่คือประโยคสามัญชแวงชแวง <laughs> งงไหมลูกเด็กๆประถมไม่งงนะตามครูอุ้มไปติดๆนะลูกนะครูอุ้มจะถือไฟฉายให้เองหนูตามหลังครูอุ้มมาอ้าวเรามาดูข้อสังเกตนิดนึงข้อสังเกตที่หนึ่งประโยคสามัญต้องไม่มีอนุประโยคโอ้ยอันนี้สับยากเนาะอนุประโยคคือประโยคย่อยลูกอนุประโยคเนี่ยคือประโยคย่อยประโยคย่อยเนี่ยมักจะมีคำว่าที่ซึ่งอัน มักจะมีคำว่าที่คำว่าซึ่งคำว่าอันลูกเช่นแมวที่นอนตรงนั้นคือแมวดำประโยคหลักคือแมวเนี่ยคือแมวดำแมวอะไรล่ะที่คือแมวดำก็แมวที่นอนตรงนั้นไงถ้าหนูเจอคำว่าที่ซึ่งอันลักษณะที่เป็นประโยคขยายแบบเนี้ยมันจะเป็นอนุประโยคลูกมันจะเป็นอนุประโยคซึ่งถ้าหนูเจอที่ซึ่งอันแบบนี้นะลูกนะไม่นับว่าเป็นประโยคสามัญโอเคป่ะโอเคเนาะงงไหมไม่งงนะแล้วชนิดที่สองที่สำคัญมากข้อสังเกตข้อที่สองประโยคสามัญมีคำเชื่อมได้อ่าอันนี้ต้องวางทฤษฎีเก่าลงก่อนถ้าหนูเจอคำว่าและในทฤษฎีเก่า จับเป็นความรวมให้หมดแต่ถ้าในทฤษฎีใหม่นะลูกถ้าหนูเจอคำว่าและ มันเป็นประโยคสามัญได้อ่ะเรามาดูลูกพ่อและแม่ไปตลาดพ่อและแม่ไปตลาดเนี่ยพ่อก็ไปตลาดแม่ก็ไปตลาดถ้าเป็นประโยคความรวมเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือประโยคความรวมแต่อันนี้คือประโยคสามัญประโยคสามัญคำว่าและเนี่ยคำว่าและนะลูกนะจะต้องเชื่อมคำนามกับคำนาม คำว่าและจะต้องเชื่อมคำนามกับคำนามลูกอาจจะต้องเชื่อมคำนามกับคำนามถึงจะเป็นประโยคสามัญนะถึงจะเป็นประโยคสามัญพ่อและแม่ไปตลาดอันเนี้ยเป็นประโยคสามัญเพราะมันเชื่อมนามกับนามอ่ามันเชื่อมนามกับนามถือว่าเป็นประโยคสามัญโอเคปะ โอเคเนาะอ่ะผ่านต่อไป ต่อไปประโยคสามัญไม่มีอันนี้เติมคำว่าไม่ให้ครูอุ้มนิดนึงนะประโยคสามัญไม่มีคำเชื่อมกริยาวลีไม่มีนะลูกไม่มีคำเชื่อมกริยาวลีเมื่อกี้นี้พ่อและแม่ไปตลาดคือพ่อกับแม่เป็นคำนามทั้งคู่อันนี้นับว่าเป็นประโยคสามัญแต่ถ้าหนูไปเจอคำว่าและที่เชื่อมคำกริยากับกริยาอย่างเงี้ยคิดก็เป็นกริยาประดิษฐ์ก็เป็นกริยาอย่างเงี้ยถ้าหนูเจอกริยาอยู่หน้าและและกริยาอยู่หลังและตัดทิ้งลูกมันไม่ใช่ประโยคสามัญมันเรียกว่าประโยครวมอ่ะอันนี้เรียกว่าประโยครวมตัดทิ้งนะเดี๋ยวประโยครวมเนี่ยหนูสามารถเรียนต่อหลังจากนี้ได้เลยเนาะเออเปิดคลิปดูต่อหลังจากนี้ได้เลยเดี๋ยวครูอุ้มก็สอนประโยครวมไว้เหมือนกันอ่ะต่อลูกสุชาตินอนหลับและตื่นในเวลากลางคืนเห็นไหมคำว่าและมันเชื่อมนอนหลับกับมันเชื่อมตื่นนอนหลับก็เป็นกริยาตื่นก็เป็นกริยาถ้ามันเชื่อมกริยากับกริยามันถือว่าเป็นประโยครวมลูกไม่นับว่าเป็นประโยคสามัญประโยคสามัญจะต้องเชื่อมนามกับนามเท่านั้นโอเคไหมโอเคไหมลูกโอเคนะอ่ะผ่านต่อไปลูกหลักที่สี่ประโยคสามัญสามารถบอกเหตุการณ์ที่เป็นผลต่อเนื่องกันได้หนูดูตรงนี้ดีๆลมพัดใบไม้ปลิวถ้าหนูเจอประโยคนี้ในทฤษฎีเก่ามันจะเรียกว่าประโยคความซ้อน มันจะเป็นประโยคความซ้อนแต่ถ้าเป็นทฤษฎีใหม่มันคือประโยคสามัญแล้วลมพัดใบไม้อ่าอันนี้เป็นกรรมใบไม้เป็นกรรมและใบไม้ปลิวอ่าเอากรรมของประโยคแรกมาเป็นประธานประโยคที่สองถ้าลักษณะนี้ทฤษฎีเก่าบอกว่าเฮ้ยความซ้อนแต่ถ้าทฤษฎีใหม่บอกว่าอันนี้คือประโยคสามัญลมพัดใบไม้ปลิวถือว่าเป็นประโยคสามัญลูกเช่นกันแม่บอกให้น้องรดน้ำต้นไม้แม่บอกให้น้องน้องเป็นกรรมเพราะถูกบอกถูกไหมและน้องก็มาเป็นประธานคือน้องเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้เห็นไหมประโยคลักษณะนี้ถ้าเป็นทฤษฎีเก่าคือความซ้อนแต่ถ้าเป็นทฤษฎีใหม่คือประโยคสามัญลูกเก็ตปะ เก็ตปะถ้าเอากรรมของประโยคแรกมาเป็นประธานประโยคที่สองถือว่าเป็นประโยคสามัญโอเคไหมโอเคเนาะมีอะไรจะบอกจบแล้ว <laughs> จบแล้วนะลูกนะอ่ะถ้าใครที่ฟังไม่ทันตรงไหนที่ครูอุ้มเร็วไปหนูสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ซึ่งจะทำให้หนูเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดทดสอบความรู้กันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้กันไปกับคุณครูอุ้ม เกี่ยวกับเรื่องของการแยกส่วนประกอบและก็โครงสร้างของประโยคสามัญหลักการสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ที่เราได้จากการเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ การที่เราจะสังเกตว่าประโยคเป็นประโยคสามัญนั้นนะคะ ก็คือประโยคสามัญจะประกอบไปด้วยประธานกริยาและก็กรรมเนี่ยอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมของคุณครูในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ แยกส่วนประกอบของประโยคสามัญนะคะ ลงในตารางที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ให้ถูกต้องลงในสมุดนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ข้อละสองคะแนน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกกันไป ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถเลื่อนกลับไปรับชมวิดีโอนะคะ กับคุณครูอุ้มได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามคุณครูนะคะ เข้ามาผ่านช่องทางไลน์กลุ่มได้เลย สำหรับนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ตรวจสอบความถูกต้องและก็ให้คะแนนกันด้วยนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เรายังเหลือในเรื่องของประโยคความรวมและก็ประโยคความซ้อน จะกลับมาพบกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย